ก็ท่านต้องคิดเป็นอัตโนมัติอะในพื้นที่นะ ผมว่านี่เป็นสัญญาณเตือนละหลายๆพื้นที่เนี่ย นะโดยเฉพาะอำเภอ2นี่เป็นอุบัติเหตุ ที่รถใหญ่นะอำเภอ2ช่วยรายงานไปด้วยนะว่าจุดดังกล่าวแก้ไขยังไงนะ ให้รายงานมาทางศูนย์ทางจังหวัดเราด้วยนะครับ
แล้วก็จะนำเรียนรายงานทางช่องทางอีกครั้งนะครับ
รักษาราชการแทนนายอำเภอเด่นชัยครับขอนำเรียนที่ประชุมนะครับอำเภอเด่นชัย เมื่อวันที่ 29 โรงพยาบาลแพร่นะครับ มี2รายครับรายแรกครับในส่วนของการตั้งจุดตรวจนะครับจุดตรวจหลักทั้ง2จุดนะจะตั้งทั้งหมด52หมู่บ้านทั้งเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในวันแรกนะครับที่เรา
วิธีแก้ไข แนวทางก็คือว่าเราจะทำให้รถ จะทำอย่างไรให้รถ ที่ใช้เส้นทางทางหลวงชนบทบนคันคลองชลประทานเนี่ยลดความเร็วเวลาเจอ ตรงสะพานนี่พอผ่านจุดดังกล่าวเนี่ยที่มีสะพานเนี่ยไม่แน่ มันอาจจะเกิดภาวะเสี่ยง
ที่ บ้านเลขที่ 15/3 ซอย 2 ถนนร่องซ้อนนะครับตัดหน้ารถจักรยานยนต์ทำให้เสียหลักนะครับได้รับบาดเจ็บ
ในอำเภอต่างๆเนี่ยก็พบว่าส่วนใหญ่แล้ว นะเป็นอุบัติเหตุอันเกิดจากรถจักรยานยนต์ สิ่งที่การสัญจร ในช่วงของการเดินทางกลับของพ่อแม่พี่น้องผ่านเส้นทางจังหวัดแพร่ของเฮาคือสาย 11 สาย 101 103 นะครับโดยเฉพาะสายบายพาสของรอบเมืองแพร่นะครับ 129 เนื่องจากปริมาณรถคนใช้รถเยอะนะครับแล้วก็เร่งรีบกันกลับบ้าน มีพฤติกรรมเร่งความเร็วอันนี้เป็นภาวะเสี่ยงนะครับผ่านจุดเสี่ยงแล้วก็บ่ชะลอความเร็วเนี่ยเพราะฉะนั้นในแนวทางที่ประชุมเนี่ยคือช่วยกันเช่นการตั้งสัญญาณไฟ กระพริบสีแดงๆนะครับรวมทั้งป้ายสัญญาณต่างๆนะครับในการที่จะชะลอความเร็วช่วงทางโค้ง หรือว่าห้ามแซงในเขตที่ว่าเป็นจุดเสี่ยงจุดอันตรายในเรื่องของการที่จะเนี่ยอย่างใดที่ คือมีความระมัดระวังการใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับเพราะปริมาณรถ ที่มีจำนวนมากขนาดเดียวกันกับก็ใน วันผูกนะครับ31แล้วรวมถึงวันที่1ก็เข้าใจว่าคงอาจจะสังสรรค์กันนะครับแล้วก็ พบปะการดื่มการสังสรรค์ก็จะมี คนที่มีอาการมึนเมาเนี่ยในท้องถนนอาจจะมีนะครับเพราะฉะนั้นก็ด้วยความห่วงใยก็คงจะต้องฝากกันนะครับถ้าสังสรรค์ก็ควรจะสังสรรค์กันในบ้านหรือในที่จำกัดบ่ต้อง เดินทางนะครับไปยังที่อื่นที่ไกลและสองก็ในส่วนของการที่จะห้าม ลูกหลานก็ดีช่วยพอก็ดีนะครับว่าเวลาพบปะหรือการใช้รถที่ว่ามีการมึนเมาแล้วควรจะห้ามโดยเด็ดขาดบ่ให้ใช้รถใช้ถนนนะครับในช่วงดังกล่าวเพราะว่าจะเป็นภาวะเสี่ยงความสูญเสียที่เกิดขึ้นเป็นอย่างน่าเสียดายเขาเรียกคืนบ่ได้นะครับบ่พี่น้อง ก็ฝากอยากจะให้ปีใหม่เป็นปีแห่งความสุข ช่วงวันเวลามีความสุขของพวกเรานะครับชาวแพร่และครอบครัว ลูกหลานที่กลับมานะครับทุกคนทุกชีวิตเราห่วงใยนะครับเพราะฉะนั้นก็บ่อยากจะให้เกิดขึ้นแล้วก็ขอให้มีความสุขในปีใหม่ ในปี 2566 ปีกระต่ายกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ชาวจังหวัดแพร่แล้วก็ทั้งท้องที่อื่นนะครับที่ใช้เส้นทางผ่านจังหวัดแพร่เลยนะครับครับ